อะไรอะไรอะไร ยุ่งทำอะไร วุ่นวายอะไรคุณยุ่ง กลับไม่ได้หรอก กลับหน้าไม่ได้หรอกคุณยุ่งเอาไว้ แต่น้องแฝดเราเสร็จงานยัง อะไรอะไร
<laughs> โอเคทุกคนในหู
อะไร
จานแดนโชว์จานแดนโชว์นม
ไหน วุ่นวายอะไร
แล้วทุกคนจะรู้ จานแดนโชว์นม จานแดนโชว์นม
เอาวุ่นวายเอาออกเลย
จานแดนโชว์นม
ออกเลย ยุ่งวุ่นวายเอา เอาไว้ดูคนเดียว มึงจับกล่องอะไรอยู่
เนี่ย
มึงจับกล่องอะไรอยู่
บ่รู้กลับบ่ได้
มามันตั้งเมื่อคืน มันกลับไม่ได้ ว่างกลับดู ตั้งเมื่อคืน ปกติมันน่าจะกลับได้นะแต่กล้องมันยังจับได้ เอา ใส่อะไรนี่ มั่วเนี่ย ใส่อะไรให้ค่อย สวัสดีสวัสดีผู้ชมทั้งหลาย
บ่มีศูนย์คนน่ะสวัสดีศูนย์คน
เน้นเล่นกล้องเน้นเอเลี่ยน
บ่มีดอกศูนย์น่ะ
เน้นเอเลี่ยนเน้นเอเลี่ยน เน้นเอเลี่ยนสูงที่สุดในจักรวาล
ขี้โม้
ขี้โมอีกแล้วอาจารย์เนี่ย
กล้องกากมาก
ต้องเพิ่มน้ำหนัก
ไอ้กล้องกล้องกล้องจานแดนกากอะ
หุ่นจะดีมากเลย เป็นนายแบบได้เลยอ่ะถ้าเพิ่มน้ำหนักเนาะ เชื่อว่ารุ่นพี่เจ้าเคยเป็นนายแบบเหรอจบจากไหน
ไผ
เดี๋ยวอาจารย์ที่คนลุกให้มึง
ไผถาม
มันซื้อลง เจ้าเป็นได้ เจ้าก็เป็นนายแบบแล้วได้แบบอย่าง แบบว่า
แบบว่าแบบว่าคือหยัง
อืม ก็แบบว่า
เขาเข้าแล้วออกนะ
อืม
เข้าแล้ว
เรามีอะไรที่ไม่น่าสนใจ
บ่มี
เราไม่มีอะไรสนใจไงเราไม่ด่าเราไม่พูดคำหยาบ
สงสัยว่าไปเปิดยาแนนชวนอม
ทำไมกองหนังมันคือนี่
อย่า
ทำไมกองหนังไม่ค่อยชัดวะ
โทรศัพท์จะเรียนกากเอาไว้
ปกติกล้องหน้ามันต้องชัดนะ แน่เซมโอ
เออไปกินข้าวเลยจานแดน
ขาประจำ น้องแฝด นั่งเล่นอยู่นั่นแหละ
หาที่โกงเราไป
นี่คือการของเคยมาส่งสามคน ฮะ
นี่ เวลาเจ๊เราไปใส่
มันเสีย
เฮ้ย
ใส่ใหญ่ปะวะ
มันเสียแล้วเราเอาซื้อซื้อลองซื้อถ่านมาครับ
สร้างยังของจานแดนคือถึงเดียวอะ จานแดน
ลองซื้อถ่านมาใส่ดู เป็นระบบถ่านนะ
จานแดน จาน ชา ชายังของจานแดนโคตรถือ กล่องละยี่สิบบาทหนึ่ง
เพื่อ ก็เป็นจาสังฆทานของฟรี ยี่สิบบาทแพงแล้วนะ
เออแพงไอ้ยี่สิบบาท
อืม แพงสุดในสังฆทานแล้วน่ะเหม็นทั้งเหม็นอับเหม็นอย่างนี้
แต่มันก็แซ่บคือเก่า
แซ่บเบิดละเน้นน่ะกินหยังก็แซ่บนะ
แม่เนี่ยสั่งเขาแม่
กิน กินคือไม่ได้กิน
เออเดี๋ยวครับทำอะไร
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้ว
มันมีกล่องตัวเก่าอยู่ที่มันใส่บ้านนี่
กล้องตัวเก่ามันก็ <coughs> ใช้แบตแต่ว่ามันหมด มันน่าจะเสียแล้ว
บอมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวทางมันนี่
ใช่มันเป็นกล้อง มันเป็นกล้องดิจิตอลใส่แล้วฐานฐานมันไม่แรงมันใส่ไม่ได้มันต้องไปซื้อฐาน
นี่ตัวมัน กัดทานทุกอย่างเลยจานแดงไม่กัดทานหรอก
ตัดแล้วทำอะไรเขาทำหมดแล้ว
เดี๋ยวผมไปขี่รถจานแดนนั่น แม่เนี่ย
ทำมาหมดแล้วทุกอย่าง
พี่พ่อ
ไม่กี้โม้หรอกมันเป็นความจริง ที่เรา on the rock
มันเยอะแล้วหาตัวนี้
ติดไข่จากนี้แหละ มั่วซั่ว อยากให้เซฟให้เซฟจะไปแข่งขันแล้วเป็นไข่กันหมดโรงเรียน
ผู้ใดพาเพีย
เจ้าและ
ถามว่าซะเนี่ย
ตอนไปแข่งอยู่นั่นคือกันเลยเป็นไข่หมดเกิดมาโรงเรียนได้แค่ที่สามมาผู้เดียว
จานก็ต้องลองของเดิมของที่เขาไม่ใช่แล้ว
พี่พ่อมันต้องล็อกขึ้นก่อน
อืม
แต่เราต้องยัง
บลาของเสียหายของมูลค่าหลายสิบล้านหายทำไง รับผิดชอบให้โรงเรียนได้ไหมล่ะ
โอ้ เกิดปุ่ม
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเอเรียน
ผมมาแล้วอีตูผมมาแล้ว
ใส่ดัง
เอา
ใส่ ใส่สารสูง
เฮ้ย ผมใส่เงินไปซื้อโคโรน
เจ้าซื้อสบู่นี่เด้อซื้อสบู่อาเซปโซอ่ะ
เซเว่นเรา เนี่ย เนี่ย
มันดับกลิ่น สั่งเซเว่นเลย สั่งอาเซปโซล่ะหาเลยมันเป็นสบู่ดับกลิ่น
จานเดี๋ยว
เป็นสม
ผมสั่งแล้วแทงมาหนีจะฝากมาเด้อ
วุ่นวายอะไร
อ๋อที่ไม่หนีแหม
ทำข้อสอบ แปดสิบชั่วโมงไปแล้ว
แต่ว่าเหม็นเหม็นแบบเจอคู่ไหมเลย
นั่นแหละมันกลิ่นแรงกลิ่นตัวแรงไหมล่ะ
แรงแรงแบบเถิดพุ่มเลย
ไม่ได้เฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดซี่เรามาดม
นั่นแหละแรงแบบเถิดพุ่มเลย
จาน
แต่ก็หมายถึงว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยคนอื่นต้องได้กลิ่นเขาถึงว่าไง
แต่มันบ่ยกขึ้นมันก็แห้งเหรอ
ไม่บางคนเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย รุ่นพี่เนี่ยเขามาในห้องนี่คือแบบ ตึ้งเลย
ก็จะแบบประสงค์อะ
แม่กินมาเลยเออใช่แม่นั่นแหละเออเขาเรียกว่าไงตัวนี้มันรักใส่อันไปซื้อสบู่อาร์เชฟโซมาใส่ ในเซเว่นมี
เอาไปดู
สปอนเซอร์เขาแล้วต้องสปอนเซอร์ต้องเขาอะจากเซเว่น
เข้าเข้าออกเนาะ
ก้อนเดียว
ใช้ไปเรื่อยๆไม่ต้องใช้ใช้จนกว่ามันจะ โคโรมันก็เอาไม่อยู่หรอก มันดับกลิ่นได้ชั่วคราว
รู้อยู่ขนาดที่ตัวข้าวเหรอ
เพราะว่ามันติดตัวแล้วมันรักษาหายากนะติดตัวมันเกิดจากการขับเหงื่อภายในระบบภายใน มันมีปัญหา
รู้อยู่
บางทีต้องไปตัดต่อมอะไรอะ
แต่ต้องอย่างอีก
ต่อมปล่อยความเหม็นออกมา
ต้องกิน
ต่อมกลิ่นมันมีมันผิดปกติ
ก็ยังเถิดถูก
บางทีมันไม่ต้องหามันไม่หายนะ
เถิดพวกมันต้องขูดอันดำๆอยู่นั่นออกแต่มันไม่ยอมขูดไง
คูตรงไหน
มันต้องขูดอันขี้ไข่ที่มันอยู่ขี้ตะแห่มันน่ะ
บ่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวนะ
มันดำอยู่แล้ว
มันจะกระแลมันดำมัน ไม่เกี่ยวหรอก
แต่ผมผมขูดมันออกอยู่เด้แต่
โชว์เบิ่ง
แต่กี้มันดำ
นั่นมันก็ดำอยู่แล้วแหม
ไหนดู มันไม่ดำหรอกมันจะไปหาขูดมันไม่นั่นหรอกมันไม่หายมันเป็นกลิ่นเนื้อตัวเรา
มันมีขี้ไข่อยู่หลังพร้อม
มันออกมาจากภายใน
มันมีขี้ไข่อยู่ในหนังพร้อม
มันออกมาจากภายในไงต่อมไปศึกษาดูต่อมไอ้พวก ต่อมเริ่มตรงได้ต่อม
ผมผมเปิดออกนี่ผมเลยกินเองเลยเด้
แต่คนอื่นไม่ได้กินก็ถือว่าบ่แรง มันบอก
บ่มี
แต่คนอื่นไม่ได้กินก็ถือว่าบ่แรงปานไหนมันบอก
แม่น
มันได้กินเฉพาะตัวของแต่คนอื่นไม่ได้ถ้ารู้ว่าคนอื่นได้อยู่แบบ
คันเจ้าของได้กินคันเจ้า
โอ้ยก็อยู่ด้วยกันเป็นหวัดอยู่ดีล่ะ
แม่นเนาะเอออาจารย์เป็นบัตรใช่เป็นเรื่องได้กินเนาะเออแม่นอาจจะเป็นบัตรก็ได้
ไม่ได้กินหยัง
อืม
เขาตีละครั้งแล้วนะสามเณร
น่ากินมันก็กินเขา
เกิดเป็นมือตื่นแล้วก็กินกินแล้วก็กินอยู่นี่ละ เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ตีละครั้งกินเข่าฉันเข่าอยู่โอ้ชีวิต
แม่น
แต่ผมตื่นแล้ว
มันได้กินข้าวไปเจ็ดโมง
ตื่นมาท่านพอสามชั่วโมงฉันเข่าแล้ว
แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงผมจะผ่านไปสามชั่วโมงนึง
อืม
เอออาหารถ้าได้เยอะเสร็จอยู่ขี่ถ้าได้พ่อจะบอก
โอ้ยุ่งบ่ายจะเลือกกินเนาะมนุษย์
ฉันจะไปสาม
สวัสดีวันศุกร์ วันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้ แล้วก็เริ่มพักผ่อน แล้วก็มาเริ่มใหม่สัปดาห์หน้า กล้องมันเป็นไงวะกล้องหน้าได้เลย ยี่ห้อนี้ต้องเปลี่ยนใช่ไหม ต้องเป็นระบบกล้องหน้ามันดูเนียนเนียนจนเกินความเป็นจริง กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ กดดอกกุหลาบกดรางวัลอย่างกระบุหู ฮ่า ชีวิต ต้องดิ้นรน ฝ่าฟัน เอาอันไหนดี ตัวนี้ก่อนใช่ไหม ข้อสอบ ทั้งติวทั้งสอน มุนอะญะ โอ้ยทำงาน ทั้งติวทั้งสอนมุนอะญะ สองห้าหก เหนื่อยไหมคนดีมีฟรีเป็นแฟน ผู้ใด ใส่แว่นนะครับถึงจะดู ผู้ใดเนาะเบิ่งกดหัวใจให้รัวๆด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีไม่รู้ชื่อ สวัสดี อาจารย์วันชัยไหมเนี่ย ไอ้ขม สวัสดีไอ้ขมไอ้ขมหรือไอ้เข็ม วิชาเบญจศิลป์นักธรรมตรีระดับอุดมศึกษา วิชาพุทธประวัติชั้นตรีระดับอุดมศึกษา ทำไมไม่เป็นวิชาที่มัน ฮะ ทำไมไม่เป็นวิชาที่เราต้องการ วิชาที่เราต้องการไม่ขึ้นหวะ ระดับมัธยมศึกษาใช่ไหม เราต้องพิมพ์ว่าระดับมัธยมศึกษา โอ้ ปัญหาข้อสอบทำตรีโทเอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวนี้ทำไมมันหายากจังวะ ระดับทำไมมีแต่ระดับอุดมศึกษา ทำไมข้อสอบมันทำให้ยุ่งยาก แม่กองธรรมสนามหลวงเท่านั้นที่ช่วยเราได้ สวัสดี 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 ไม่รู้จะสวัสดีใครดี เพราะไม่มีคนดู ไปละ บ๊ายบาย